คนเจ้าชู้รู้ไว้ ไม่ช้าก็เร็ว กฎแห่งกรรมมันจะตามทัน คุณเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมไหมคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเจ้าชู้ บอกเลย ไม่ช้าก็เร็ว สิ่งที่คุณทำมันจะกลับมาทำร้ายคุณ จริงหรือที่คนเจ้าชู้นั้น คือคนที่น่าอิจฉาที่สุด ชีวิตของพวกเขารายล้อมไปด้วยผู้หญิงสาวมากหน้าหลายตา เรียกได้ว่า วันนี้อยากจะเปลี่ยนไปอยู่กับคนไหนก็ได้ตามใจตัว คุณแม่แม่ขา ไม่ว่าเราจะอยู่ในยุคไหนสมัยไหน เราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงคนประเภทนี้ได้เลยใช่ไหมล่ะคะ จริงอยู่ที่เราอาจจะโชคดีถูกหวยลอตเตอรี่ใบใหญ่ เจอผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้มาเป็นพ่อของลูก แต่ไปไปมามาไฉนมาจับได้ว่าคุณสามีตัวดี แอบไปเลี้ยงเด็กไว้อีกหนึ่งคน หากแจ็คพอตแตก ดันมารู้อีกทีว่าไปมีลูกกับผู้หญิงคนนั้นเสียด้วยสิ ผู้ชายอาจจะดูว่าเป็นเรื่องที่สนุกท้าทาย ดูแมน แต่พวกคุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำนั้น เป็นแค่ความสุขเพียงชั่วครู่เท่านั้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพลาดพลั้ง กรรมที่คอยตามมาเป็นเงานั้น พร้อมจะครอบงำคุณทันที เช่นเดียวกับเรื่องราวที่แอดมินจะนำมาเสนอในวันนี้นั้น เป็นเรื่องราวของกฎแห่งกรรม ที่จะมาคอยเตือนใจพวกเราทุกคน กฎแห่งกรรม เรื่องจริงของคนเจ้าชู้หลายใจ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เกิดจากความเจ้าชู้หลายใจ จนทำให้เป็นผลร้ายต่อชีวิต และสังคมตามมา เรื่องมีอยู่ว่า มีชายกลางคนชื่อนายสมโพธ ชีวิตของเขานับว่าเป็นชีวิตที่ดีพอสมควร สมโพธจบการศึกษาระดับปริญญาตรี หลังจากนั้นเขาได้สมัครเข้าทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง ได้รับเงินเดือนสูงมากในระดับหนึ่ง ชีวิตของสมโพธจึงเป็นอยู่อย่างสบาย ท่ามกลางเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง และแสงสีเสียง ต่อมาสมโพธเกิดตกหลุมรักหญิงคนหนึ่ง ทั้งสองดูใจกันอยู่สักพัก จึงได้ตัดสินใจแต่งงานร่วมกันสร้างครอบครัวต่อไป ในช่วงแรกๆ ทั้งคู่ก็ดูรักใคร่กันดี อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดมา ไม่มีวี่แววเลยว่า คนใดคนหนึ่งจะเจ้าชู้แอบไปมีใจให้กับคนอื่นเลย เมื่อวันเวลาผ่านไป สมโพธและภรรยามีลูกด้วยกันหนึ่งคน เป็นผู้ชาย หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู ทั้งสองรักลูกชายคนนี้มาก วางแผนกันไว้ว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกคนนี้เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ และจะทำทุกอย่างที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ชีวิตของคนเรานั้นเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดความฝัน มันขึ้นอยู่กับความจริง หรือการกระทำของแต่ละคนต่างหาก ความฝันของสมโพธที่วาดไว้อย่างสวยงามนั้น กำลังจะพังทลายลง เพราะการกระทำของตนเอง วันหนึ่ง สมโภชได้เจอกับหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่ง ตอนแรกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แต่ต่อมาเขามีโอกาสได้ใกล้ชิดกับผู้หญิงคนนี้จากการทำงานร่วมกัน วันเวลาผ่านไปทำให้สมโภชเริ่มค่อยๆมีใจออกห่างจากภรรยาของตนเอง หันไปมีใจให้กับผู้หญิงคนใหม่แทน ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆ เขาจะไม่ได้คิดอะไรกับผู้หญิงคนนี้ เขายังรักภรรยาและลูกชายของเขามาก จะทำอะไรก็นึกถึงแต่ภรรยาและลูกชายอยู่ตลอดเวลา แต่อำนาจของกิเลสที่มีอยู่ในใจนั้น มันทำให้ความรักที่มีต่อภรรยาค่อยๆจางหายไปเรื่อยๆ มันบังตาไม่ให้เขามองเห็นผลกรรมชั่วที่เกิดขึ้นในอนาคต นานวันเข้า สมโภชก็ไม่นึกถึงภรรยาและลูกอีกเลย กลับรู้สึกว่าผู้หญิงคนใหม่นี้เป็นคนที่ดีมีน้ำใจ หน้าตาสวย อยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่นมากกว่า เขาจึงแอบหาเวลามาพบกับผู้หญิงคนนี้อยู่เป็นประจำ จนทำให้ภรรยาเกิดความสงสัย ครอบครัวนี้จึงมีรอยร้าวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ภรรยาของสมโภชคอยติดตามดูพฤติกรรมของสามี ว่าไปมีใจให้กับผู้หญิงคนอื่นหรือไม่ กระทั่งได้ทราบความจริงว่าสามีแอบไปมีผู้หญิงคนอื่น ทำให้เธอทั้งโกรธทั้งแค้นสมโภชมาก ทั้งสองคนจึงเริ่มมีปากเสียงกันหนักขึ้นทุกวัน ต่อหน้าลูกชายที่ทำตาปริบๆ ได้นั่งแต่มองดูพ่อแม่ทะเลาะกันด้วยความหวาดกลัว ในที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจหย่าขาดจากกัน เพราะภรรยาทนรับพฤติกรรมของสามีไม่ไหว ทั้งสองได้แบ่งสมบัติกันคนละครึ่ง ส่วนลูกชายนั้นอยู่กับผู้เป็นแม่ ขณะที่สมโภชแยกไปอยู่กับแฟนใหม่อย่างสุขสบายใจ สมโภชคิดว่าตนเองได้พบผู้หญิงที่ดีที่สุดแล้ว เธอเป็นคนดี มีความขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบที่ดี เขาจึงไว้ใจผู้หญิงคนนี้มาก หากผู้หญิงคนนี้ต้องการอะไร เขาจะหามาให้ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ฝ่ายหญิงสาวรู้ว่าสมโภชไว้เนื้อเชื่อใจมาก จึงค่อยๆหลอกเอาสมบัติของเขาทีละเล็กทีละน้อย จนในที่สุดสมโภชยอมยกสมบัติทุกอย่างให้กับภรรยาใหม่ เพราะคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดแล้ว ชีวิตของเขาที่เหลือก็ขอฝากไว้กับผู้หญิงคนนี้ช่วยดูแล แต่กรรมของสมโภชที่เคยก่อไว้นั้น มันช่างเร็วเหมือนจรวดเหลือเกิน เพราะหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้ได้รับสมบัติจากสมโภชหมดแล้ว เธอก็เริ่มออกลายให้เห็น เอาใจออกห่างจากเขา แอบไปมีแฟนใหม่ และกำลังหาทางที่จะเลิกกับเขาให้ได้ เธอจึงควงชายชู้มาให้เห็น เท่านั้นเอง สมโภชก็เกิดความโมโหสุดขีด เพราะความที่ตนเองทุ่มเทให้กับผู้หญิงคนนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เธอกลับทำอย่างนี้กับเขาอย่างโหดร้าย ซึ่งไม่ต่างอะไรกับสมโภชที่เคยทำไว้กับภรรยาคนแรกของเขาเลย กรรมที่สมโภชเคยก่อไว้ เริ่มแสดงออกมาให้เห็นแล้ว เขาถูกภรรยาใหม่ทิ้ง พร้อมกับหลอกเอาสมบัติไปหมด ชายหนุ่มไม่เหลืออะไรเลย ชีวิตที่เคยสุขสบาย จึงตกต่ำลงมาทันที ความเป็นอยู่ก็ย่ำแย่ ครั้นจะกลับไปหาภรรยาเก่า เธอก็ไม่ยอมคืนดีด้วย เพราะเจ็บช้ำใจกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับเธอ สมโภชจึงกลายเป็นคนที่ล้มเหลวในชีวิต ครอบครัวที่เคยวาดฝันไว้ว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่น ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า นั่นก็เพราะความมักง่ายใจเร็วของตัวนั่นเอง หากเขารู้จักหักห้ามใจ ไม่ให้ไหลไปตามอำนาจของกิเลส ชีวิตของเขาคงไม่เป็นเช่นนี้ การกระทำของเขาไม่ได้มีผลเฉพาะกับตัวเองเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบไปที่ลูกชายด้วย เพราะช่วงที่เขาเลิกล้างกับภรรยาคนแรกนั้น เธอต้องเลี้ยงดูลูกอย่างลำบาก เพราะฐานะของเธอไม่ค่อยจะสู้ดีนัก และเธอก็มักจะทำตัวเสเพลอยู่บ่อยๆ เพื่อประชดชีวิต ทำให้ลูกชายมีปัญหา ทะเลาะกับแม่อยู่เป็นประจำ จนเป็นเด็กที่ขาดความอบอุ่น ในที่สุดก็กลายเป็นเด็กเกเร และไปสร้างปัญหาให้กับสังคมส่วนรวม และนี่คือตัวอย่างของผลกรรมที่ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า แค่ชาตินี้ชาติเดียว ก็ทำให้เราสามารถเชื่อได้แล้วล่ะค่ะว่า เวรกรรมนั้นมีจริง